สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือไมเคิลเพิ่งลงนะ เป็นวันที่คุณเขาถ่ายแบบนะทุกคน แล้วก็คือแบบเท่มากหล่อมาก แล้วอันนี้นะทุกคนที่เราคุยกันเมื่อวาน ที่คุณเขาเดินทางไปอังกฤษนะ แล้วเครื่องบินที่คุณเขาไปนะทุกคน ไปพักเครื่องที่ดูไบก่อน หลังจากนั้นก็บินไปที่อังกฤษ
หัวเปียก
คุณเขาไปกับพี่ต่อนะทุกคน อย่างที่บอกไว้ว่าไปทำงานของ FC Mobile แล้วอันนี้คือพี่ต่อลงไว้ ให้ดูห้องพักที่นั่นนะทุกคน แล้วเราคิดไปเองว่าห้องพักนี้ คุณเขาก็คงพักห้องแบบนี้เหมือนกันด้วย แล้วก็คือสวยมากน่ารักมากทุกคน หลับสบายแน่ๆ แล้ววันนี้นะทุกคน ก่อนออกไปข้างนอกก็เก๊กหลอกกันหน่อย ตอนแรกก็คือไปทานข้าวก่อน กินผัดกะเพราไข่ดาวชิวๆ หลังจากนั้นก็ไปลั้นลานะทุกคน
พาคุณต่อมาซ่าหน่อย เขาไม่ได้ซ่ามา14 ปีแล้วลอนดอน
ใช่ต้องขอบคุณมากเลยครับ
พาไปซ่าหน่อยนะจ๊ะ
14 ปีไม่ได้มาเลย
ในวันศุกร์เลยนี่หว่า
ใช่
ใช่ไนเนอร์
แต่เราน่าจะแก่สุดเลยอะ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย